ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะครับ Wake Up Thailand ของเรานะครับอยู่กับพวกเราทั้ง3คนเหมือนเดิมเลยนะครับเรามาดูกันที่ไทม์ไลน์นะครับที่ Facebook ของศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เขาออกมาเปิดเผยนะฮะอันนี้เป็นไทม์ไลน์ของการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์ คือคงไม่ต้องแปลกใจนะทำไมอยู่ๆไทม์ไลน์นี้ถูกเปิดเผยออกมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามันมีการตั้งคำถามกันมากว่าโมเดอร์นาตอนนี้ถึงไหนแล้ว แล้วก็มีเรื่องแบบวิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวาง
แล้วเรื่องนี้นะผมคิดว่ามันวุ่นวายไปหมดและนี่คือความโทษนะครับใช้คำนี้ครั้งหนึ่งบัดซบของรัฐบาลอีกรอบหนึ่งโมเดอร์นาคุณต้องแบ่งมันเป็น2เรื่องเรื่องแรกก็คือหน้าที่ของรัฐในการไปจัดหาอ้าง
ครับ ครับ
G2G อ้างต้องเป็นรัฐซื้อเพื่อฉุกเฉินใช่ไหมฮะ นั่นคือเรื่องหนึ่ง
ครับ
ส่วนที่คุณพยายามเปิดวอลกับหมอบุญเนี่ยมันคืออีกเรื่องนั่นคือความพยายามของเอกชนที่เขาจะเอาเข้ามาขอโทษนะครับเพราะรัฐบาลมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาสองเรื่องนี้มากระทืบใส่กันมันคนละเรื่องครับเอกชนเขาเอามาแล้วเพราะพวกโทษนะครับพวกรัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะเอาเข้ามาเพราะฉะนั้นแยกเรื่องนี้ออกจากการตอนนี้คือ
ครับ
โทษนะครับสื่อของคุณอนุทินเนี่ยมีความพยายามที่จะเอาหมอบุญ มา discredit ทั้งที่ไม่ยอมไปดูว่าหน้าที่คุณนั่นแหละคือคนที่ไปจัดหามาและหามาไม่ได้ หมอบุญเขาบอกว่านี่คือปัญหาในมิติของเขาของเอกชนที่อยากจะซื้อเข้ามาเขาติดปัญหาอะไรนั่นเรื่องนึงนะ
คือ ปันนะ โอเค อาจารย์พูดให้ฟังหน่อยว่า
และอีกเรื่องนึงมันเป็นเรื่องของว่ากระทรวงสาธารณสุขทำไมจัดหาไม่ได้ทำไมคณะกรรมการที่คุณตั้งขึ้นมามีปิยะสกลนั่งอยู่บนหัวเนี่ยหามาไม่ได้ เล่นเรื่องนี้ครับ แยกมันสองเรื่องนี้ออกจากกัน
ครับคือ point ที่ฝั่งของคุณอนุทินอธิบายบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่มันยังไม่สามารถจะซื้อได้เพราะว่ารอคำสั่งและรอเงินจากภาคเอกชนที่มันรวมกันไว้อยู่
มันไม่เกี่ยวไง
อันนั้นก็ทุเรศไปละ
มันไม่เกี่ยวไงมันเรื่องของเอกชน
เนี่ยแหละ ครับ
ถูกไหมครับและเงื่อนไขสัญญาเป็นยังไงคุณอนุทินก็ออกมาอธิบายฟังซิว่าโมเดอร์นาบอกต้องวางเงินก่อนแล้วทำสัญญาแล้วถึงจะส่งยาให้อย่างนี้หมอบุญผิดแต่สัญญาเนี่ยถ้าเขาบอกว่าอ้าวก็ทำสัญญาก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์ซื้อกันเนี่ยแล้วต้องวางเงินซื้อเลยเท่านั้นถึงจะส่งมาให้เนี่ยอย่างนี้หมอบุญก็ถูกสิ แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณอนุทินอะไรหน้าที่คุณคืออำนวยความสะดวกก็อำนวยความสะดวกไปฮะไม่ต้องมาเปิดวอคุณอนุทิน
ครับ
คุณหมอบุญ
คุณหมอบุญ
คือผมถามหน่อยปลายทางเนี่ยสมมติว่าโมเดอร์นาฉีดไปได้10 ล้านโดสคุณจะนับรวมของยอดทั้งประเทศไหมในการฉีดว่านับรวมไหมในการสร้าง herd immunity 70% ของประชากร
อันนี้ประเด็นหนึ่งแล้วนะฮะ
แล้วทุเรศนะ
ไม่สุดท้ายปลายทางคุณนับรวมไหม
นับรวมปะ
คุณต้องนับรวมถูกไหม
ใช่
เมื่อคุณนับรวมแล้วมันเป็นผลงานรัฐบาลถูกไหมในการทำให้ทั้งประเทศฉีดเพราะฉะนั้นการฉีดโมเดอร์นาของเป็นวัคซีนทางเลือกสำหรับเอกชนคุณจะต้องอำนวยความสะดวกพูดง่ายๆว่าแค่ให้ประชาชนจ่ายเงินเองนะก็เป็นบุญหัวของรัฐบาลแล้ว
แล้วยังมาอ้างว่าไม่เชื่อว่าจะมีคน9ล้านคนจ่ายเงิน มีครับคุณอนุทิน
โอ้โหนี่แบบสุดๆ
มี
ใช่ใช่ผมว่าอัน
เลย
คือเพราะทุกคนเขารู้
นี้โดน
คุณอยู่ในโลกไหนเนี่ย
แล้วฮะว่าโทษนะครับที่พวกคุณหลอกมาว่ามีซีโนแวคมันดีอย่างนั้นอย่างนี้เขารู้ครับแม้กระทั่งสลิ่มยังรู้เลยว่ามันไม่ work เขาเลยดิ้นที่จะไปจองโมเดอร์นากัน
คือเขาจอง
คุณไม่ได้นับแยกจากคนที่คุณฉีดไปแล้วนะไอคนที่ฉีดไปแล้วนะเขาไม่มีความมั่นใจแล้ว
คือทั้งหมดเนี่ย9ล้านคนเนี่ยแปลว่าเขาไม่มั่น9ล้านโดสเนี่ยแปลว่าเขาไม่มั่นใจรัฐบาล
มันคือ 4,500,000 คน
เขาไม่มั่นใจวัคซีนที่รัฐบาลจัดหาและการจัดการของรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยคุณอนุทินพูดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันตอกย้ำเลยว่าโอ้โหมีคนไม่เอากับการจัดการวัคซีนของรัฐบาลถึง9ล้านโดสอ่ะ
แล้วคิดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกูไปเอาซีโนแวคมาแล้วไงเพราะฉะนั้นมีพอแล้วไม่มีความจำเป็นที่ต้องเอาอย่างอื่นเข้ามานี่คือวิธีคิดของเขาเลย
ครับ
และบริหารจัดการอยู่บนพื้นฐาน assumption ที่เป็นแบบนี้ฮะน้องฟิน
ครับซึ่งตรงนี้ผมขอเสริมตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมข้ามมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูไทม์ไลน์ไฟเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับคือประเด็นคือตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยแห่จองโมเดอร์นาเนี่ยเต็มกันหมดแล้วนะฮะอาจารย์
ผมก็จอง
เมื่อวันเสาร์เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยจะไปจองที่โรงพยาบาลรามามั้งหรือที่สักที่หนึ่งปรากฏว่าเต็มแล้วทั้งที่เขาก็เพิ่งจะเปิดจองได้ไม่นาน แล้วก็ทุกที่เนี่ยส่งเดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวขึ้นมาเลยนะฮะ
ส่งเงินแล้วส่งแล้ว
เขาส่งมาเลยส่งมาฮะส่งในไลน์ส่งใน
เก็บเงินหมดแล้ว
Facebook ส่งอะไรบอกว่าตอนนี้เต็มหมดแล้วจองไม่ได้
พูดจริงๆ ไอ้เรื่องการเก็บเงินเนี่ยนะมันมาระดมเอาช่วงหลังเพราะว่าองค์การเภสัชบอกว่าต้องเอาเงินมาก่อนถึงจะไปซื้อได้
ครับ
คือของแบบนี้นะฮะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องมีคนซื้อ
ใช่
ทำไมรัฐไม่แอดวานซ์ไปก่อน
แล้วถึงที่สุดมันไม่ต้องรัดเลยพี่ก็คุณหมอบุญเขาบอกเขาพร้อมจะจ่ายให้อยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็เป็นห่วงว่าต้องนับจำนวนเดี๋ยวมีเหลือเหลือไม่เหลือมันเป็นเรื่องของเอกชนเขารับ ความเสี่ยงไปแล้ว พี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ก็ได้เงินกินเปล่าอยู่แล้ว
ใช่คุณแค่ไปยกหูกิ้งถึงแบงค์หนึ่งว่าเฮ้ยองค์การเภสัชไม่มีเงินอะไรก็ว่าไปที่จะไปวางเงิน
ไม่และองค์การเภสัชไม่ต้องจ่ายพี่คือเอกชนอะไรจ่ายให้องค์การเภสัชไปวาง
ใช่ไง ใช่ไงถึงทำไมถึงต้องรอเงินมา
โอ้แต่อสรีบแจ้งแล้วนะสัญญาส่งไปวันไหนนะ
โหเรียบร้อย
5 โมงเย็นเขาเรียบเสร็จแล้วนะ
เรียบร้อยอสบอยเลย
ละ
ไม่เกี่ยวเลยอย่ามาอ้าง
ฮะ
เขาบอกของเขาเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน5 วัน
เสร็จแล้ว
อย่างซิโนแวคเนี่ยวันเดียว
ไม่ใช่เสร็จแล้วตรวจเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม ไม่วันนั้นอ่ะเมื่อวันศุกร์อ่ะที่เขาบอก
ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเกินจำเป็นหมดเลย พูดจริงๆเลยทุกคนเนี่ยเบาใจกับสถานการณ์เหลือเกินทั้งที่มีคนตายวันละ50วันละ60 70ว่ากันไปเนี่ยทุกคน
ครับ
เลือดเย็น คนที่จัดหาวัคซีนเนี่ยเลือดเย็น
เลือดจัดมาก และคนที่โทษนะครับต้องรับผิดชอบเรื่องนี้มากที่สุดคือพลเอกประยุทธ์ คุณรวบอำนาจทั้งหมดไว้กับตัวคุณเองคุณไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับสิ่งเหล่านี้เลยเหรอคำปฏิญาณของคุณคืออะไร นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องมานั่งคิดเป็น priority อันดับหนึ่ง
ครับ ขอไปผมมีข้อมูลจาก ทางสื่อเข้ามานะครับวันนี้เนี่ยนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์ออกมาเปิดเผยนะว่าโรงพยาบาลเครือธนบุรีเนี่ยได้แสดงความจำนงไปที่องค์การเภสัชกรรม2ล้านโดสจากจำนวนทั้งหมด9ล้านโดสนายแพทย์บุญระบุว่าทั้งนี้โรงพยาบาลเอกชนกว่า300แห่งไม่มีปัญหาเรื่องเงินที่จะสั่งจองวัคซีนยินดีจ่ายเงิน
นะเขาไม่มีปัญหา
ซึ่งในสัปดาห์หน้านัดหมายจ่ายเงินกับอภ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคืออภ.เนี่ย
ก็ช้าไง
คือเหมือนไม่ มาเรียกคุยว่าจะเอายังไง
เขารอเงินไง
ไอ้ก็ฝั่งไม่คือ
ก็ฝั่งนี้เขาบอกเงินเขา
ประเด็นก็คือว่า
เขาบอกว่าเขาพร้อมหมดแต่ว่า
พร้อม
คือไม่เขาอยากเห็นเป็นตัวเงินไงคุณเอาไปผ่านธนาคารเขาก็ไม่เชื่อว่านั่นคือเงินธนาคารเขาไม่เห็นตัวเงินเขาอยากจะนับเหรียญน่ะ
ฝั่งนู้นไม่ยอมนัดเข้ามาสักที เงินสดเหรอ
อ๋อเหรอ
นับเป็นเหรียญเหรียญเลยเห็นเงิน
ต้องเอาตาชั่งไปวางแล้วก็เอาเงินไปวางนับชั่งอย่างนี้แหละฮะ
มันไม่เห็นเงินเข้าใจป่ะเครดิตไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อเครดิตเลย
ไม่เชื่อนี่เจ้าของธนบุรีนะ
เขาไม่เชื่อเลยว่ามีคนรอวัคซีนอยู่เขาไม่เชื่อเลยว่ามีคนกำลังจะติดเชื้อ
โอ้โห
ก็อนุทินคอยด้อยค่าแกระวังนะเด็กแกไปแต่พ่อคุณอนุทินเสียยังแกบอกแกเป็นเพื่อนพ่อคุณอนุทินนะ
ครับอย่างเขารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ครับ
อะไรรุ่นใหญ่ระวังนะเล่นกับรุ่นใหญ่
หมอบุญนี่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่มากนะครับก็พอยก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางภาคเอกชนเขาบอกเขาพร้อมหมดแต่เขารอตัวกลางเนี่ยที่จะเรียกเพราะว่าตัวกลางเหมือนได้ข่าวมาว่าจะต้องรอจนถึงสิงหาคมเพื่อจะ
ระวัง
finalize ว่ามียอดออเดอร์มาทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่าคือคุณหมอบุญให้สัมภาษณ์อย่างนี้อาจารย์แป๊บนึง
ก็เอกชนเขามีแล้วเขามีตัวเลขอยู่แล้ว
คือคุณหมอบุญบอกว่า ผมเนี่ยพร้อม take หมดไม่ว่าใครจะสั่งใครจะเอาเท่าไหร่หรือไม่เอาผม
ใช่
take หมดแล้วผมเนี่ยพร้อมจะจ่ายให้กับเจ้าอื่นๆในราคาที่ต้นทุนที่ผมได้รับมาแต่ว่าที่ผ่านมามันก็รออยู่เนี่ยแล้วก็จะเป็นปัญหาเนี่ยนะครับอ่ะผมข้ามมาดูกันที่เมื่อสักครู่ผมกลับย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะไฟเซอร์นะครับอันนี้คือโมเดอร์นาที่เป็นข้อตกลงของเอกชนที่จะนำเข้ามาเองคุณหมอบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยตัวไหนที่รัฐบาลนำเข้ามาเอกชนไม่สามารถนำเข้ามาได้ มันเหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่ตัวเขาก็เลยเลือกโมเดอร์นาทีนี้ตัวไฟเซอร์ที่รัฐบาลจะนำเข้ามา
ใช่แล้วไม่ต้องฮะรัฐเปิดล็อกนะครับถ้าเอกชนเข้ามาก็ได้ก็ให้เขาเอาเข้ามาเถอะเพราะพวกคุณมันไม่มีปัญญาโว้ย
ฮะ ครับครับ ใช่
ไม่มีปัญญา
ครับ ทีนี้ตารางอาจารย์ดูดีๆนะคือหมอบุญเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากนำเข้ามาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่ว่าภาครัฐของเราเนี่ยเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วถ้าเราจำกันได้คือภาครัฐบอกว่าเราไม่มีความจำเป็นเพราะว่าเรามีโรงงานผลิตแอสตราเซเนกาในไทยแล้ววัตถุประสงค์ตอนนั้นเราคิดว่าเราเพียงพอกับนโยบายตอนนั้นทีนี้นโยบายของภาครัฐเริ่มมาเปลี่ยนตอนเดือนเมษายนคือการที่มันมีระบาดรอบ2นะฮะเมื่อวันที่16เมษายนเนี่ยที่ประชุมสบคมีมติว่าจะจัดหาวัคซีนนะครับ
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
แต่ต่อก่อนหน้านั้นบอกว่าคุยกันแล้วตั้ง4รอบเนี่ยสรุปใครพูดโกหกใครพูดจริง
อาจารย์เชื่อพลเอกประยุทธ์เหรอ
ก็คุยไง
เชื่อสิเขารูปมาเขารูปมาโชว์อ่ะ
เขาคุยไงแต่ไม่เซ็นสัญญาไง
คือฝรั่งมันจะนับต่อเมื่อเซ็นสัญญาใช่ไหม
ก็เขียนอีเมลโทษนะฮะอีเมลควายๆแล้วก็บอกว่านั่นคือใบจองอ่ะ
ครับ
ใช่คือฝรั่งเขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะเอาจริงไม่เอาจริงไง
ทีนี้คุณดูตารางนะคุณผู้ชมฮะ16 เมษาเนี่ยลงมติว่าจัดหาวัคซีน 20 เมษาลงนาม Confidential Disclosure Agreement 3 พฤษภานี่ใช้เวลาเป็น 10 วันเลยนะ ฮะส่งร่าง Binding Term Sheet ให้อัยการสูงสุดพิจารณาซึ่งเขาก็พิจารณาเสร็จเนี่ยนะฮะ แล้วก็เจรจาเพิ่มเติมไฟเซอร์ให้อัยการสูงสุดพิจารณาต่อวันที่ 28 พฤษภาคมอัยการสูงสุดแจ้งผลการพิจารณา Binding Term Sheet ตกลงใช่นี่เป็นเดือนนะฮะส่งวัคซีนจัดซื้อตามนโยบายรัฐบาล
ก็เป็น เดือนนะก็เป็นเดือนนะ 10 มิถุนาลงนาม binding term sheet 11 มิถุนาขอขึ้นทะเบียน24 มิถุนาอย.ขึ้นทะเบียนให้ 26 มิถุนาไฟเซอร์ส่งเอกสารสัญญา Manufacturing and Supply Agreement ให้ 28 มิถุนาส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุด 5 กรกฎาคมอัยการสูงสุดส่งกลับนะฮะแล้วก็ 6 กรกฎาคมเข้าครม.เห็นชอบก่อนลงนาม
ครับที่นำเสนอมาตรงนี้เนี่ยเราอยากให้เห็น
กี่เดือนฮะ เมษาพฤษภามิถุนาก็ประมาณ 3-4 เดือน
นี่กรกฎาแล้วนะครับถึงวันที่6กรกฎาคม
และกว่าจะถึงมือเรา
พอยก็คือว่าคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบว่าวันที่เราซื้อซิโนแวคแล้วก็วันที่เราซื้อซิโนฟาร์ม แค่นั้นแหละผมว่าไทม์ไลน์มันเห็นชัดว่า
ซิโนแวคเขาคงไม่ต้องใช้สัญญามั้ง
ไม่มีใครเห็นนะฮะ
ไม่มีใครเห็น
คุณไปซื้อของเซเว่นคุณใช้สัญญาไหมล่ะ
<laughs>
มันเป็นวัคซีนสะดวกซื้อ
เอาละคำคมอีกแล้วคำคม
จริง จริง
จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยนะมันจะไหลไปที่คุณมีเงินทอนไหม
อืม
ทำไมมันถึงง่ายจังเพราะจีนใช่ไหมไม่มีกฎหมายแบบโรลส์รอยแบบ
อืม
GT 200 หรือแบบอะไรที่ฝรั่งจะเล่นงานคุณใช่ไหมคุณจึงซื้อทั้งหมดเนี่ยมันจะหาคำตอบไม่เจอแล้วมันจะไหลไปเรื่องนี้
ครับ
4,000 กว่าล้านนะ
อืม
10% น่ะ 10% ของค่าวัคซีนทั้งหมดเนี่ย
อืม
ซึ่ง 10% นั้นมาจากราคาที่ต่างจากอินโด ซื้อในราคาถูกกว่าเรา
ซื้อถูกกว่า
10%
ตัวซิโนแวคใช่ไหม
ใช่ฮะ
ร้อยอะไรนะ100ต่อโดสอ่ะ 100 บาทต่อโดสอ่ะ
ครับ ครับเขาอาจจะอ้างว่าเขา
ไม่ใช่ 10% ด้วย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอเคเดี๋ยวผมพูดนี้เดี๋ยวจะโดนป่ะ
จริงๆค่าบริหารจัดการสำหรับอินโดนีเซียแพงกว่าอีกนะครับประเทศมันใหญ่มาก
ฮะ
อันนั้นก็ถูกหรือว่าเขาอ้างว่าเขาเป็นประเทศที่ใช้สำหรับทดลองซิโนแวคด้วย
คือทั้งหมดเนี่ยมันจะไหลไปที่เรื่องนี้แล้วคือพูดง่ายว่าคนไม่เอาแล้วซีโนแวคเพราะมันไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเอะอะไรก็ซีโนแวคเพราะอะไรยังไง
ครับ
นะฮะก็มีแพทย์หลายท่านเลย
ยิ่งมาตอนนี้เนี่ยความชอบธรรม
คุณหมอธีรวัฒน์นะอาจารย์
นะครับ ใช่ไหมฮะ
เผย4ซิโนแวคอาจจะตายได้
อืม
คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุธาเนี่ยออกมาบอกว่ากลัวไหมทำไมจะไม่กลัวรอบตัวในตึกในที่ทำงานในแลบติดกันแพร่หลายมากขึ้นจากบ้านมาที่ทำงานบททดสอบในสถานการณ์จีนหนึ่งวัคซีนฉีดกันแล้วหวังกันตามที่หวังถึงแม้ติดก็ไม่ตาย
อืม
เพียงชิลีฉีดซิโนแวควันที่1กรกฎาคมตาย43รายวันที่2กรกฎาคมตาย21รายวันที่3กรกฎาคมตาย164รายถ้าทางฉีดแล้วไม่ตายอาจจะไม่แน่นะครับ
อืม นะฮะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่คุณหมอบุญพูดเมื่อช่วงเช้าด้วยนะครับว่าฉีดซิโนแวค2เข็มแล้วก็ยังคงสามารถติดได้อยู่นะฮะ
คือมันการตายได้ผมคิดว่ามันการตายในคนที่ค่อนข้างแข็งแรงพี่ชูวัฒน์แต่สำหรับผู้สูงอายุซึ่ง 10% น่ะหมอเลียบจะบอกว่า 10% ส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตคือคนแก่ซึ่งมี underlying issue คือมี โรคอื่นแทรกซ้อนอยู่แล้วแล้วมีโอกาสสูงมากที่ภูมิคุ้มกันเขามีปัญหาอะไรต่างๆและซีโนแวคมันทำได้น้อยเนี่ยมันก็จะทำให้มีโอกาสลงปอดและเสียชีวิตมากขึ้น
ครับ นี่มีข่าวจากต่างประเทศมานะครับของ Bloomberg News บอกว่าตอนนี้เนี่ยประเทศจีนที่เป็นผู้ผลิตซีโนฟาร์มและซีโนแวค เขาสั่งซื้อนะฮะสั่งซื้อ BioNTech
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณ
100 ล้านโดสก่อนสิ้นปีนี้แล้วส่งก่อนสิ้นปีนี้
ตั้งแต่แรก ก่อนหน้านั้นเขาก็สั่งไปแล้วฮะเมืองจีนก็เหมือน
ครับ
เขาสั่งแล้ว
บ้านเรา elite แต่ยังดีจีนเขาส่งให้ elite เขาก่อนน่ะ
อ๋อ
นะบ้านเรานี่ขอโทษนะ elite ยังไม่ได้ฉีดเลย
ครับ
แล้วไฟเซอร์ก็ไปตั้งฐานการผลิต mRNA ที่นั่นแล้ว
ที่จีนด้วยใช่ไหมครับ
นั้นจีนเขามองไปข้ามช็อตไปตรงนู้นแล้วแล้วเขาปิดประเทศไปจนถึงกลางปีหน้า
ใช่เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเขาเข้าใจได้เพราะเขาเร่งและเขามีเทคโนโลยีของเขาเพราะฉะนั้นจะด้อยพัฒนาด้อยคุณภาพไม่ด้อยประสิทธิมีมาก่อน
ครับ
แต่ถึงที่สุดแล้วเขาพัฒนาต่อ
เขาล็อก
ฮะ
แล้วเขาก็ซื้อสิ่งที่ดีที่สุดให้ประชากรเขาอยู่ดีแต่ดูประเทศบักซบนี่สิฮะที่ยังไงก็ต้องซื้อเนี่ยคุณยังซื้อของที่เฮงซวยที่สุดมาฉีดให้กับประชาชน
ครับ ครับเดี๋ยว
แต่ว่ามันเป็นเหตุผลที่รัฐบาลไทยใช้อ้างว่าก็ในเมื่อประเทศต้นทางประเทศเจ้าของวัคซีนเนี่ยเขายังฉีดของเขาเองเลยเพราะนั้นของเขาเนี่ยปลอดภัยแน่เราก็เลยต้องมาใช้ของเราซึ่งไม่เหมือนกันฮะเขาฉีดเนี่ยเขาใช้ฉุกเฉินจริงๆแล้วเขาล็อกประเทศก็เลย
ของตัวเอง อ๋อนี่ ฮะ
เขาห้ามคนเข้าคนออกเลยเขาจะไปเปิดประเทศกลางปีหน้าก็แปลว่าไอซีโนฟาร์มและซีโนแวคที่เขาฉีดกันในส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเขารู้ว่ามันกันไม่ได้
เขารู้แล้วมีการสัมภาษณ์เขาเรียกว่าอย.ของทางจีนมาแล้วเราเคยอ่านกันในรายการที่เขาบอกว่าเขายอมรับเลยว่าประสิทธิภาพของวัคซีนเขามันต่ำ
ฮะ
ครับ
เขารู้อยู่แล้ว
เรานี่มันแบบอะไร
และเนี่ยแล้วคนที่พูดคือเลขาสมชคุณดูเอาคนแบบเนี้ย
เขายอมรับแล้ว
<laughs> นี่เดี๋ยวผมขอเข้ามานี้คือในนี้เนี่ยใน Bloomberg News ก็เขียนอย่างนี้นะฮะว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับคือมันมี agreement with BioNTech to develop the market นะครับ shot in China แล้วก็บอกว่าทางนี้เขาจะจ่าย advance payment นะ250 ล้านยูโรหรือประมาณ300เหรียญสหรัฐ นะครับสำหรับ50ล้านโดสแรกนะครับคือพูดง่ายๆคือว่านอกจากที่เขาจะเซ็นมา100ล้านโดสแล้วเนี่ยเขาจ่ายเงินไปก่อนล่วงหน้าด้วยอีกส่วนหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาพร้อมเขาทั้งหมดเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ประเทศของเขามันเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้เร็วที่สุดเนื่องจากว่าเขาคงจะเห็นว่าตัวของเขาไอ้เชื้อตายเนี่ยมันคงไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงขนาดนั้น
แล้วจีนซื้อทำไมอ่ะ
นั่นสิ ไปถามอะไรนะสมชน่ะชื่ออะไรผมลืมตลอดนะนาควันนี้แหละ
ครับครับพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์
คุณอะไรนะณัฐพล ไปถามแกฮะ
เฮ้ยแต่ท่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะพี่อาจารย์วิโรจน์ฮะทั้งหมดเนี่ยผมว่า เวลาท่านตอบเนี่ยดูดีสุดแล้วหมายความว่าเทียบกับคนอื่นๆนะ
ดูดีก็ตอแหลอยู่ดีอะฮะ
พยายามจะไม่เป็นการเมืองพยายามจะไม่เป็นการเมืองแต่ว่าผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องรับรู้ความรู้สึกของผู้คนตอนนี้แล้วก็อ่านข่าวเยอะๆคือดูสถานการณ์บ้านเมืองว่าเขาไปถึงไหนอ่ะจีนเขายังเริ่มไปใช้
แต่คนอื่นๆนี่แบบ ครับ
mRNA เลยเนี่ยต้องรีบปรับตัวแล้วก็ชี้แจงยุทธศาสตร์ออกมาให้ชัดว่าเอายังไงจะเลิกใช้ไหมซิโนแวค
ครับ
ซึ่งใจผมก็โน้มเอียงไปทางว่าเลิกใช้ไปเลยได้ไม่คุ้มเสีย
เลิกใช้ไปเลย อาจารย์วิโรจน์บอกทิ้งไปเลย
ได้ไม่คุ้มเสียแล้วก็
เอาไปฉีดพุงพวกนี้แหละฮะ
บอกประชาชนคนไทยซะว่า 4-5 เดือนต่อจากนี้คุณจะมีวัคซีนแค่5ล้านโดส
ครับครับ
คือจากแอสตราเท่านั้น
บอกซะยอมรับซะและยอมรับซะว่าที่บอกว่าจะมี หลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจะได้จากแอสตรา10 ล้านโดสนั้นผิดพลาด
ผิดพลาดก็ยอมรับมาคือเอาเข้าจริงๆนะคุณฉีดคุณยอมรับว่ามีแอสตรา5ล้านโดสเนี่ยจริงๆมาตรฐานก็ต่ำกว่าประเทศอื่นแล้วอย่างอเมริกามีแอสตราอยู่ในมือนะแต่เขาไม่ฉีดแอสตราแล้วเขาเลือกที่จะบริจาคใช่ไหมของเราซีโนแวคไม่ต้องไปบริจาคใครละอย่าไปทำบาปก็
ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน
ทิ้งไป
ญี่ปุ่นก็เหมือนกันบริจาค
เขาบริจาค
ก็ทิ้งไป
แต่ตัวเองโทรหา
เหมือนกันใช่ไหม
CEO ไฟเซอร์ว่ารีบส่งมา
ญี่ปุ่นก็เหมือนกันใช้ไฟเซอร์โมเดอร์นา
นะฮะขอความกรุณาฮะ
เหมือนกันเขามีแต่เขาไม่ได้ใช้ของเราก็เหมือนกันซีโนแวคมีก็ไม่ต้องใช้
แล้วก็ไม่ต้องบริจาคด้วย
แล้วใช้แอสตรานี่ก็เป็นมาตรฐานที่ระดับที่เราพอรับได้แล้วแล้วก็รอบอกคนไทยเลยว่า เรา
จะต้องรอ จะทำทุกอย่างให้ได้ mRNA แล้วถ้าที่จะเติมจากอีก5ล้านไปเป็นอีก5ล้านเนี่ยนะฮะ ไล่คุณดอนปรมัตถ์วินัยออก
เขาทำอะไรบ้างอ่ะ
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มันไม่ทำงานเนี่ยพี่ก็เชิญออกแล้วใช้ช่องทางทางการทูตทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยแบ่งมา
เฮ้ย
ช่วยกันผมว่ามันช่วยได้มันทำได้
ครับ
แต่ประเด็นคือไม่เคยมีความพยายามที่จะทำเพราะนอนอยู่บนหอคอยงาช้างอ่ะและ enjoy life ไปวันๆเงินเดือนได้ฟรีๆโดยไม่ต้องทำอะไร
ผมเห็นแค่ข่าวล่าสุดคุณดอนไปนั่งตอนที่รัฐมนตรีญี่ปุ่นหรือท่านอะไรที่บอกว่าบริจาควัคซีนมาเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นคุณดอนเนี่ยไปพูดคุยกับทาง mRNA วัคซีนดังๆนั้นไปคุยแล้วนำเข้ามา
ใช่ต้องไปแล้วก็บอกว่าเอ้ยมันมีช่องทางพิเศษอะไรได้บ้าง
มันไม่ใช่รับบริจาคนะคือแบบไปเลยแล้วไปพูดคุยไปอะไรก็ว่าไป
ต้องไปซื้อ แล้วซีโนแวคคุณก็ใช้เงินซื้อนี่เขาไม่ได้บริจาคให้คุณนี่หว่า
ครับ ครับ
ฮะแล้วก็บอกคนไทยว่าอยู่กันในระดับ5ล้านโดสต่อเดือนนี่แหละแล้วก็เลือก5ล้านโดสต่อเดือนปูพรมเหมือนที่แพทย์บางคนเขาเสนอแล้วว่าเขาปรับยุทธศาสตร์แล้วตอนนี้คุณจะต้องลดการตายไม่ใช่ลดการติดแล้วการติดเนี่ยคุณช้าไปแล้ว
อืม อืม
มันแพร่เชื้อไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นลดการตายซะดูที่ตัวเลขการตายคุณต้องระดมทั้งหมด5ล้านโดสต่อเดือนที่มีอยู่ในของแอสตราเนี่ยไปฉีดกับคนแก่และคนผู้สูงอายุ
อืม
ฉีดให้หมด ฉีดให้หมดตรงนี้มันก็จะลดการตายได้เพราะ 90% ของการเสียชีวิตมาจากผู้สูงอายุโอเคนี่เราไม่ได้พูดถึงบุคลากรด่านหน้านะแพทย์เพิ่ก็ต้องฉีดเหมือนกันใช้ไฟเซอร์ฉีดไปเลยแล้วก็ไอ้ที่มันมีอยู่ระดมไปที่คนแก่
อืม ครับ
จบ แล้วก็ติดเชื้อกันไป
และ
มีความเสี่ยงน้อยกว่า
การขอนะว่าขอให้คนเปราะบางในประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าโดย humanitarian cost เนี่ยประเทศมหาอำนาจให้
ถูก
ขอสำหรับคนแก่คนที่เป็นโรคแล้วคุณไปดีลมาเลยว่าคุณมีตัวเลขอยู่ในมือเท่าไหร่ ผมคิดว่าขอเนี่ยตรงเนี้ย คุณคิดว่าเดือนหนึ่งได้ไหม มีอยู่เท่าไหร่เอางี้คุณฉีดไปแล้วเท่าไหร่เหลืออยู่เท่าไหร่10ล้านไหม10ล้านได้เหลือป่ะ ผมว่าเหลือน้อยกว่านั้นอ่ะ
เนี่ยอเมริกาเขาบริจาคหมดแล้วไง
ไปเอามาสิก็ไปเอามาสิ
คื อ5ล้านโดส
ใช่ไหม
แอสตราเนี่ยนะ5ล้านโดสต่อเดือนเนี่ยจริงๆเขาจะให้แค่4ล้านเองนะที่ดิว คนแก่มี16ล้านคน คุณระดมไปเนี่ย3เดือนจบสำหรับคนแก่ทั้งประเทศ
ผมถามนิดนึงนะว่าตกลงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้4ล้านโดสแล้วใช่ไหม
เราได้มารวมจากยอดเดิมเมื่อกุมภาเป็นต้นมาเนี่ยประมาณ6ล้าน
ก็คือไม่ใช่6ล้านจากแอสตราที่ผลิตในประเทศ
ไม่ใช่ได้รวมจากญี่ปุ่นรวมจากเกาหลีใต้
เกาหลีอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือนี่เขาตอแหลละแปลว่าโรงงานในแอสตราในบ้านเราไม่สามารถส่งให้ได้6ล้านตามที่คุณอนุทินพูด
ล็อตแรกมา เขาพูดชัดอยู่แล้ว
และ กรกฎาคม10ล้านได้ไหม ไม่น่าจะได้
นั่นรัฐบาลพูดเอง เขาพูดชัดอยู่แล้วว่าเขาส่งมอบให้ไทย1 ใน 3 1ใน 3กำลังผลิตเขา15
แต่เท่า
ล้านโดสต่อเดือน
แล้ว
นั่นหมายความว่า
1
ไอ้ที่
5 ล้านโดส
ใน 3 มันแปลว่าอะไรอ่ะ
5 ล้าน
5 ล้าน
ไม่เกิน
แล้วไอ้ที่คุณพูดว่าเราอุ่นใจเรามีโรงงานของเราเอง มันคืออะไรฮะ
ก็นี่ไง1 ใน 3
มันคืออะไรเรามีโรงงานของเราเองเราอุ่นใจ
เรา มี5 ล้านโดสในมือ
คืออะไรฮะ คุณเที่ยวไปฟ้องคนที่ก็ติงว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังทำมันอาจจะสร้างปัญหาเนี่ย คุณรับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นยังไง
คือทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับบอกว่าเราจะแก้ตัวได้ยากขึ้นนั่นแหละคือคุณไม่สารภาพมาตั้งแต่ต้น
ครับ
คุณก็ต้องมานั่งแก้ตัวคุณสารภาพมาก็จบแล้วว่าคุณมีแค่5 ล้านโดส
ครับ
ไอ้ที่10 ล้านโดสเนี่ยคุณหวังเอง หวังเองเออเอง
ใช่
อันนี้ไม่ใช่หวังเองเออเองคือการโกหกประชาชนอย่างหน้าด้านๆเลย
ใช่
ให้ความหวังไปเรื่อยๆ และถึงเวลามาแก้ไขปัญหาเอาดาบหน้า
อ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราพูดคุยกันเต็มๆเลยนะฮะระหว่าง
อ๋อและอีกนิดเดียว
ครับ
โนวาแว็กซ์จะออกมาแล้วนะฮะรีบไปเข้าคิวจองซะอย่ามาโง่อีกนะฮะ
อาจารย์ ตอนนี้เนี่ยผมรู้มาข้างในเขาบอกว่าไอโนวาแวครู้สึกจะปล่อยให้เอกชนจอง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลควรจะต้องไปจองมาให้หมด ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจองมาทุกแบรนด์นะฮะพี่ชูวัฒน์
คือพูดจริงๆนะ ความผิดมันไม่ได้เรื่องของประชาชนเลยที่เขาอยากจะได้โมเดอร์นาถ้าคุณเอาโมเดอร์นาเอาไฟเซอร์มาตั้งแต่ต้นเนี่ยใครเขาจะไปซื้อเอกชนเพราะมันเป็นวัคซีนสูงสุดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ ทุกเงินที่เสียไปเนี่ยเป็นคำด่าที่มีต่อรัฐบาลทั้งสิ้นว่าทำไมกูต้องมาเสียเงินเองว่ากูเป็นประเทศเดียวที่ต้องเสียเงินซื้อวัคซีนน่ะ
โอ้โหข่าวออกไปทั่วโลกสนุกแน่
ถูกคือไม่ไหวจริงๆอ่ะนะฮะวันนี้เราเต็มๆนะฮะกับเรื่องของวัคซีนนะครับเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาติดตามประเด็นเรื่อง วัคซีนแหมมันก็ยังคงเกี่ยวข้องกับวัคซีนหน่อยๆเนี่ยนะอ่ะเรามาติดตามกันต่อครับ
สนับสนุน Voice TV ด้วยการสมัครบัตรสมาชิก Voice พบกับสิทธิประโยชน์รายการพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใครในราคาสมาชิก และร่วมกิจกรรมที่ Voice TV จัดขึ้นตลอดอายุสมาชิก สมาชิก 6 เดือนราคา 899 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition สมาชิก 1 ปี ราคาพิเศษ 1,649 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition พร้อมแก้วน้ำราษฎรประสงค์ สมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ที่ shop.voicetv.co.th และติดตามรายละเอียดกิจกรรมพิเศษได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง